ครับผมตามข่าวครับผมเป็นยังไงบ้างเราไปบ่นน้อยใจอย่างนี้จริงหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ เห็นเขาคืนนี้เพิ่งฟังครั้งแรกเลยนะคะว่าไปบ่นมีคนบอกว่าไปบ่นน้อยใจในเน็ตมีคนพูดกันว่าเหมือนกับคนอื่นได้รางวัลหมดเลยเราไม่ได้ หนูไม่คาดหวังว่าหนูจะได้เลยค่ะหนูเล่นเป็นลูกศรซึ่งหนูรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสีสันของเรื่องนี้ค่ะแล้วก็ จะให้รางวัลไหนอะรางวัลเพื่อนสนิทยอดเยี่ยม <laughs> ไม่รู้เพราะนั้นหนูไม่ได้คาดหวังจะมีแบบได้รับรางวัลอะไรแบบนี้เลยแล้วก็ในเรื่องของอย่างเรื่องของเพลงอย่างเงี้ยค่ะถ้าได้ก็ต้องยกความดีความชอบทั้งหมดให้พี่เทียงอยู่แล้วคนเขียนเพลงคนแต่งเพลงเราเป็นแค่นักร้องค่ะมันหนูไม่ว่าไม่ใช่ค่ะ
อืม เหมือนกับตอนที่ละคร on air เราค่อนข้างมีบทบาทพอสมควรคือกระแสเราก็ดีคนหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นรางวัลสมทบหญิงอะไรอย่างเงี้ยเราได้หวังไว้บ้างหรือเปล่า
โอ้ย จริงๆแค่กระแสดีก็เป็นรางวัลที่ดีพอแล้วค่ะหนูไม่น้อยใจเลยทั้งนั้นนะคะตรงเนี้ยค่ะ
เราเคยมีแอบไปแบบพูดอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่มีเลยจนไม่รู้ว่ามาได้ยังไงกับกระแสนี้ค่ะ
อืมครับแล้วส่วนตัวคือแบบว่าเรามีหวังไว้บ้างไหมก่อนที่แบบจะมีรางวัลอะไรอย่างเงี้ยออกมา
คือเคยพูดเล่นนะคะพูดเล่นว่าแบบอุ้ยสงสัยต้องมีแล้วล่ะ
อืมอืม
รางวัลเพื่อนสนิทยอดเยี่ยมอะไรก็เอาเถอะพี่สักอย่างนึงอ่ะแบบเพื่อนนางเอกยอดเยี่ยมอะไรเงี้ยช่วยคิดหน่อยอะไรเงี้ยเผื่อมาแต่ว่าก็พูดเล่นนะคะสุดท้ายถึงเวลาเนี่ยอย่างที่มิ้นบอกจริงๆแค่วันที่เราถ่ายละครแล้วเราอยู่ในฉากตรงนั้นเราเล่นออกมาเนี่ยเรารู้ตัวเองดีรางวัลมันถึงเราตรงนั้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วหลังจากนั้นได้มาเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้ได้คำชมมันก็เป็นผลพลอยได้ได้กระแสมันก็เป็นผลพลอยได้ได้รางวัลก็เป็นผลพลอยได้ถ้าคือใครที่ได้ก็ต้องยินดีกับทุกคนที่ได้แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วแค่นี้พอแล้วค่ะ
อาจจะเป็นเพราะเราพูดเล่นตรงนี้หรือเปล่าแล้วบางคนแบบเอ้ยไปตีความว่าเออเราเนี่ยเสียใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหม
ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เป็นเพราะเราติดตลกหรือด้วยความที่เราไม่คิดอะไรหรือเปล่าคนก็เลยเอาไปตีความแบบผิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะก็ลองดู
อืมแต่ส่วนตัวเราก็คือแบบเราก็ไม่ได้เสียใจอะไรตามที่เป็นข่าวเนาะ
โอ้ย ชีวิตดีขนาดนี้ไม่ต้องเสียใจแล้วค่ะทุกคนมี happy อะไรนี่สบายใจแล้วค่ะ
อืม
อย่างแรงเงาเองก็ต้องบอกว่าแค่เราเห็นเนี่ยพี่หน่องหอบรางวัลแบบ 8-9 รางวัลอย่างเงี้ยต่องานหนูว่ามัน
อืม
พอแล้วค่ะเราได้เป็นส่วนหนึ่งของงานแบบนี้พอแล้วค่ะ
อืมเรารู้สึกยังไงบ้างแบบเออเนี่ยละครที่เราเล่นเนี่ยหลายๆคนแบบประสบความสำเร็จไปตามๆกันเลย
โอ้โห ยินดีกับทุกๆคนแล้วก็ทุกๆรางวัลไม่ใช่แค่นักแสดงนะทุกๆฝ่ายเลยเพราะว่าทุกคนทำงานกันหนักแล้วก็อย่างพี่เบื้องหลังหลายๆคนที่ มิ้นรู้สึกว่าถ้ามิ้นได้รางวัลเนี่ยเอาไปให้พี่เบื้องหลังดีกว่าบางคนเนี่ยไม่ได้นอนเลยเป็นเดือนๆนะเพราะนั่งตัดละครอยู่แล้วก็ดูซ้ำไปซ้ำมา
อืมอืม
3-4 รอบอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าถ้าจะได้รางวัลกันก็ยกให้พี่เขาดีกว่าแล้วก็
อืม
ทุกคนเป็นที่จริงๆยินดีทุกคนมากๆค่ะ
อืมโอเค
ยินดีด้วย
เมื่อเช้าก็ ละครของพี่หน่องอีกแล้วมาดามดัน
มาดามดันเมื่อเช้าเพิ่งบวงสรวงไปค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
เรื่องนี้น่ารักค่ะ พี่พลอยเชอร์มานกับมาริโอมอเรอร์ค่ะก็ เป็นเรื่องราวของมาดามที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับเป็นเจ๊ดันของวงการแล้วหนูเนี่ยเล่นเป็นผู้ช่วยเป็นเลขาของพี่พลอยเชอร์มานซึ่งเป็นเด็กบ้านนอกอะไรเงี้ย comedy นิดๆค่ะเป็นเหมือนเด็กบ้านนอกที่อยากจะเป็นไฮโซนิดนึงแล้วก็เป็นผู้ช่วยที่รักพี่พลอยมากคือรักแล้วก็เคารพคือเขาสั่งอะไรทำทุกอย่างแต่เถียงทุกอย่างเหมือนกันคือปากกล้าแล้วก็ว่องไวคล่องแคล่วในการทำงานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะชื่อหนูดอก
หลังๆมินจะได้บทแบบว่าค่อนข้างไกลตัวเรามากรู้สึกยังไงบ้างครับเออ
อ่า
จริงๆมิ้นโอ้โหมิ้นขอบคุณพี่หน่องทุกครั้งที่เจอเลยในแง่ที่ให้โอกาสมิ้นในการที่จะได้เล่นบทละครที่แตกต่างกันออกไปเรื่อยๆแล้วตัวละครแต่ละตัวเนี่ยอย่างแม้แต่หนูดอกเองในเรื่องนี้เนี่ยค่ะแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าต้อง comedy แหละต้องแบบ ต้องโก๊ะโก๊ะต้องตลกอะแต่ว่า สำหรับมิ้นรู้สึกว่าที่สนุกคือทุกๆบทละครที่ได้รับเนี่ยมันกลมมากมันมีความเป็นตัวละครแบบชัดเจนบทเขาแต่งมาดีเสมอแล้วมิ้นก็เลยรู้สึกว่าต้องขอบคุณค่ะที่มีโอกาสได้เล่นตัวละครที่แตกต่างกันออกไปเรื่อยๆ
เราคาดหวังยังไงบ้างกับเรื่องนี้จะแบบตัวละครเราจะเป็นที่พูดถึงเหมือนเดิมไหม
โอ้โหเรื่องพูดถึงนี่หนูคงวัดอะไรไม่ได้ค่ะมันคงต้องอาศัยปัจจัยภายนอกเยอะใช่ไหมแต่ว่า สำหรับมิ้นเองมิ้นคาดหวังว่าตัวเราเองจะทำหน้าที่ที่ได้รับบทบาทนี้ให้ดีอย่างน้อยที่สุดให้หนูดอกเป็นคนที่เป็นตัวเขาจริงๆเป็นหนูดอกจริงๆเป็นมาดามเฟลอจริงๆ
จะมีทำการบ้านหรือเรียนการแสดงอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อันนี้ต้องทำเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวอย่าง บทตัวนี้เนี่ยก็คงอ่านบทแน่นๆเลยแล้ว ก็คงต้องขอคำปรึกษาผู้กำกับเยอะหน่อย